คุยเพลินเมืองไทย
แขกรับเชิญเราในวันนี้เป็นผู้ที่เรารู้จักกันดีว่าคนอารมณ์ดี
โอ้ตลกมากเลยคุยแล้วสนุกสนานสบายใจ
ตลก แล้วเป็นพ่อของตลกหลายท่าน
แต่ว่าใครจะไปรู้ล่ะ
ว่า
ไม่ใช่ว่าอารมณ์ดีตลกอย่างเดียว ชอบถ่ายรูป
ชอบถ่ายรูปแม้ดูโรแมนติกดูเป็นศิลปะ
โอ้
นะ
ศิลปินใหญ่แบบโอ้อโนนเอ้ยไม่ใช่อโนนเน่ไม่ใช่
แขกรับเชิญเราในวันนี้เป็นคุณพ่อคุณจิ้มเป็นคุณพ่อของคุณแจ๊สพูดแบบนี้คุณผู้ชมรู้จักแล้วแหละนั่งอยู่ตรงนี้แล้วพ่อดมหรือคุณดมชวนชื่นค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
ะ
ครับพ่อสวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับแต่วันนี้คุณดมไม่มาแต่จิ้มไอ้จิ้มสวัสดีพี่จิ้มสวัสดี
พ่อมันมาเลยครับ
อ๋อนี่พ่อมันเหรอเนี่ย
ตัวจริงเลยครับ
จริงๆแล้วเนี่ยชื่ออุดม
ไม่ผมมองมันเหมือนพี่จิ้มมาอ๋อนี่อ๋อนี่พ่อดม
คุณอุดมทรงแสงถูกไหม
ครับ
ดม
ฮะ
ตรง
แสง
โอ
แสงครับ
เขาเรียกอะไรชวน
้
ชวนชื่น
พี่ดมชวนชื่นพี่ดมชวน
ชื่น
เนาะทีมงาน
ชื่นพี่แจ๊ส
จิ้มชวน
ก็บอกว่า
ชวนชื่น
ชื่น
เดี๋ยวพ่อดมจะมาก็นึกแบบดมไหนเนาะพอมาเห็นปั๊บอ๋ออาเฮียคนนี้เอง
วัยรุ่นไหมล่ะ
อ๋
วัยรุ่นไหม
อาเฮีย
อ
นี่เองอาเฮียเห็นในทีวีบ่อยๆนะว่ารู้บ่อยๆนะคงนี้
นอ
ดูพี่จิ้มไว้แล้วกันอ่ะพออายุมากมันจะเป็นอย่างนี้เลยเหมือนกันเดะเลยเนี่ย
ขออนุญาต
ครับผม
ปัจจุบันเนี่ยยังดูแข็งแรงเปรี้ยวปริสวิตุ้มเนี่ยนะเขาต้องเปรี้ยวปริสวิตุ้ม
ดูไม่สุพิตุ้มแล้วดูแต่งตัวดิ
สวิตมาร์ท
ดูกางเกงสัก
โอ้ยสวิตตุ้ม
ดูกางเกงซะก่อนดูรองเท้าดู
ก่อน ตอนนี้นี่ต้องเราขาดด้วยนะ
ต้องมีขาดต้องมี
เออ
ตอนนี้อายุสักเท่าไหร่เขาขอโทษ
ขาด
อายุเหรอครับเอา18แล้วกัน
81
อ๋อ
18 แล้วกลับจาก
เฮ้ย
แปด
18ไปเป็น80
81
โอ
ไง
โอ้โห80แล้ว
้
80 แล้วครับ
เนี่ย
ทำไมพ่อดมสุขภาพแข็งแรงมีโรคประจำตัวไหมฮะ
ผมไม่เคยมีโรค
เพราะไม่เคยตรวจ
ไม่เคยตรวจแล้วก็ไม่เคยแล้วไปตรวจตอนที่อายุ60แล้วก็ไม่มีอะไร
นั่นไงว่าแล้ว มีเบาหวานมีหัวใจ
ไม่มีอะไรเลยครับ
แปลกจังเลยอ่ะ
ความดันก็ไม่มี
ความดันไม่มีเบาหวานไม่มีแล้วก็เรื่อง
แล้ว
ไม่มี
ปวดเมื่อยเนี่ยไม่
ไม่มีเลยแล้วมีความใจง่ายไหม
ตัดไปเลยครับ ใจง่ายเป็นเรื่องธรรมดา
อ่ะนั่นไงรู้แล้วเคล็ดลับแกเปรี้ยวไง
คือขอให้เป็นโรคใจง่ายแล้วจะ
แกเปรี้ยว
ผมอันเนี้ยใจง่าย
หนุ่มกว่า ไม่จริงนะ
ถ้าใจ
ตาย
ไม่จริง
ไม่ง่ายจะมีเมียทั้ง4 คน
โอ้
รู้แล้วนี่
อ้าว
อย่าพูดดังนะ
พูดดัง
เดี๋ยวเวลาพ่อดมออกเนี่ยต้องปิดทีวีต้องปิดทีวี
ถามจริง พี่ดมมาจากโลกไหนอ่ะพี่ดมมาจากโลกไหนเนี่ยเพราะพี่ดมบอกพี่ดมไม่มีโลกพี่ดมอยู่โลก
ผมมาจาก
โลกเนี่ย
ไหนเนี่ย
ไม่
โ
อ๋อโรค
อย่าพูดดัง
ลกใจง่ายฮะ
อย่าพูดดังเดี๋ยวแฟนต้องดูเดี๋ยวไม่อยากแก่เขามีเมีย 4 คน
อ๋อ เดี๋ยวก็ตามเดี๋ยวก็ตาม
ไม่ตอนนี้เขาไม่ว่าเราจะไปไหนก็ไปเลยเขาไม่สนแล้ว
จริงว่าเขา โอ้เหรอเขาก็ยังอยู่กันดี
ครับ แฟนผม2 คนเนี่ย จะไปไหนไปเลยนะจะไป
เขาหรือเรา
เราอะ
ใช่เมื่อกี้มันพูดว่าแฟนผมสองคนจะไปไหนไปเลยตกลงเขาให้เราไปไหนหรือเราให้เขาไปไหน
จะไปไหนไปเลย
ผมเนี่ยจะไปไหนก็ไปเลย
โอ้เหรอฮะ
ไม่เคยมาตามหึงหวงแต่สมัยก่อนเนี่ยโอ้ยตามกันจ้าละวัน
เต็มที่จะละหวานโอ
นะตั้งสี่ตำแหน่ง
้
มาเดวีมาโตลิกูเหมาหลางหงีเต็มไปหมดเลย
ครับ
เมาหลังนี้
วิธีการเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียผมก็มีประวัติอยู่อย่างนึงคือว่า เมียที่สองเคารพเมียที่หนึ่งเมียที่สามเคารพเมียที่สองเมียที่สี่เคารพเมียที่สาม
เมียที่สามเคารพเมียที่สอง อ้าวแล้วสี่เคารพ3 2 1ได้ไหม
ไม่ได้ต้องมาเป็นทอด
อู้ เหรอเขาก็อยู่กันดีอยู่บ้านเดียวกันไหม
แล้วผมมีเมียผมก็พาเข้าบ้านทุกที
นั่นไง
ผมไม่เอาไปไว้ที่อื่นไม่ไปซุกซ่อนไว้
เหรอ
เพราะเราไม่มีเงินที่จะไปส่งเสีย
ให้อยู่กันไปอย่างนี้แหละ
เธอรักกับฉันเธอก็มาอยู่กับฉัน
เหรอ
ถ้าเธอทนไม่ไหวเธอก็บอกไปเลย
มันประหยัดไฟด้วยไง
นะประหยัดทุกอย่าง
ห้องมัน เปิดดวงเดียวแล้วมันอยู่4 คนเลยมันประหยัดไฟประหยัดน้ำ
ไม่น่าล่ะเพราะดมถึงไม่แก่อ๋อมีความสุขนะอ่ะเรื่องนั้น
ครับ
ทีนี้เรื่อง
พักไว้ก่อน
ครอบครัวเราไม่เอาละสิ่งที่ไม่ควรจะแนะนำนะ
แหมรู้
เรื่องของอายุโอเคควรจะแนะนำว่า
นะจะ
ทำอย่างที่ผม
ทำยังไง
แนะนำ
สอนแต่อย่าทำอย่างที่ผมทำ
ทำ ถูก
สดชื่นไว้
แล้วก็มันมีอาชีพอยู่ในวงการบันเทิงทำโน่นลูกเลิกอะไรมาก็ตามคุณพ่อไปหมดเลยนะครับก็มีชื่อเสียงหมดทุกคนทีนี้นึกยังไงถึงได้เปลี่ยนแนวมาหันมาสนใจกล้องมาสนใจการถ่ายรูปนี่มันเป็นอีกแขนง
ใช่ สนใจมาหรือยังนานหรือยัง
อันนี้ผมสนใจมาตั้งแต่ผมเป็นเด็กที่ตามพ่อแม่ไปเล่นแสดงลิเกพ่อ
หนึ่งเลยนะ
อ๋อ
แม่ไปลิเก
อ๋อชอบถ่ายรูป
อ๋อ
ครับ
มาตั้งแต่เด็ก
อ๋อคุณพ่อคุณแม่เล่นลิเก
สมัยก่อนที่จะปิดวิก
มันมีกล้องเหรอสมัยก่อนนะมันมีกล้องเหรอ
ครับผมครับผมปิดวิกฮะ
มีครับ
วิกวิกวิก
มี
มีครับต้องบล็อกไอ้ที่
ทำไงอ่ะกล้องไง
เป็นตั้งอย่างนี้แล้วมองตรงนี้แล้วก็มือกดตรงนี้
ฮาริเฟกฮาริเฟก
อ๋
ฮา
อ้าว
เขา
ริเฟก
อ
เรียกกล้องบล็อก
ฮาริเฟกกล้องบล็อก
เดี๋ยวแล้ว
บอก
นะมันเป็นกล่อง
มีอันนี้ก็บอกว่าเหมือนกับฟ้าแลบแพบแล้วก็
เนี่ย
เอออย่างนั้น
ไม่
ครับ
ใช่ไหม
ไอ้นั่นกล้องผู้สื่อข่าวแล้วจะเป็นกล้องแบบแบนอย่างเงี้ยแล้วก็ตั้งมีขามา
แล้วมี
พอฟ้าแลบแพบ
แล้วก็เปลี่ยนหลอด
เออแล้วหลอด
ถ่ายที่ถอดหลอด
รุ่นนั้นเลยครับ
ก็เราทิ้งเลยหลอด
รุ่น
อ๋อ
ทิ้งเลย
แต่ว่าระเบิดอย่างนี้เก่ากว่า
นั้นเลย
ฮาริเฟก
ขาวดำนะ
อ๋อ
อ๋อ
จะกดฉับ
รีเฟก
ฟิล์มสีไม่มีขาวดำ
ครับผมครับ
ถ่ายขาวดำ
ครับ
ผม
อ๋อเริ่มตั้งแต่ตอนนั้นเลย
ขาวดำเลย
นะคะแล้วมี
ชอบมาก
แล้วไปเรียนการถ่ายรูปศึกษากล้องอะไรต่างๆเพราะเราก็ชอบแต่เราไม่ศึกษากล้องไงเราก็ไม่รู้เรื่องหรอก
อ่าฮะ
ผมไม่ได้เรียนครับเพื่อนเป็นร้านถ่ายรูป
อ๋อ
อ๋อดีนะ
เป็นเด็กด้วยกันผมอายุสักประมาณ 15
ดีนะมีเพื่อนเป็นร้านถ่ายรูปจะคุยกันรู้เรื่องไหมเนี่ย
ครับ เพื่อนเป็นร้านถ่ายรูป
เป็นเจ้าของร้าน
เจ้าของร้านถ่ายร
เป็นเจ้าของร้านถ่ายรูป
ูปแหม
แหม
เป็นลูกชายเขา
ไปคุยดีเหมือนกันนะไปคุยกับไอ้ร้านถ่ายรูป
พ่อศรีถนนชัย
ใครอะเขาอะศรีถนนใจ
ตลกก็งงเลยนะเนี่ย
มีตลกกว่า
ผมตลกผมยังงงเลยพูดอะไรพูดอะไรวะ
เอา มีเพื่อนเป็นเจ้าของร้านถ่ายรูป
ครับผม
นะอ่ะ
ก็เลยไปศึกษากับเขา
ก็เด็กเนื้อสนทั้งคู่อ่ะ
ครับ
เขาชวนผมเข้าไปในบ้านเขาก็ไปรื้อนู่นรื้อ
อ๋อ
โอ้โห
นี่เวลาพ่อ
โอ้
อย่างนั้น
ไม่อยู่อ่ะ
เด็ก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 
สน
เออพ่อไม่อยู่
เด็กสอน
แล้วเพื่อนผมก็ชื่อช่องผมยังจำได้เลย
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ฮะ
อายุประมาณ13ไม่ถึง 15ด้วย
13 โอ้ประมาณ10กว่า
อายุ 13
อ๋อสนแล้ว
ขวบกำลังซนกำลังซน
ไม่มันเห็นมันสวยไงเป็นเทคนิคเป็นอะไรแบบเด็กไง
เมื่อ ผมก็เอ๊ะ
มันไม่มีของเล่นนะพี่ดมนะสมัยนั้นนะ
ไอ้นี่มัน ถ่ายแล้ว แอบไปล้างกันในห้องแลบของพ่อมันน่ะ
เหรอ
แอบไปล้างแล้วมาดูม้วนหนึ่งจะได้แค่2ใบหรือ3ใบเต็มที่
อ๋อ
ผิดผิดถูกถูกไป
32 รูปจะได้แค่2รูป3รูป
คือถ่ายแล้วมันไม่ติดใช่
เรียนผิดเรียนถูก
ไม่รู้ไม่ได้เรียนก็
ไหมแสงไม่พอ
กดอย่างเดียว
แสงไม่พอบ้างอะไรไม่
แสงไม่พอมาเลยตั้งชัตเตอร์ไม่เป็น
แต่ตอนนั้นขาวดำนะพี่ดมขาวดำนะ
แล้วก็ความเร็วความ ขาวดำครับ
ยังไม่มีสีหรอกสมัย
แล้วมีกล้องของตัวเองอันแรกเมื่อไหร่
อันแรกก็ สมัยมาเล่นอยู่กับวงเพลินแล้วเป็น
อ๋อโตแล้วเป็นผู้ใหญ่หน่อยแล้ว
นักดนตรีเป็นผู้ใหญ่แล้ว
อ๋อเป็นนักดนตรีด้วย
ครับผมเป็นนักดนตรีผมเป่าแซก
ซื้อเองเลย
อ๋
โอ้
ซื้อเองเลยเหรอฮะ
อครับเยี่ยม
ครับ
ครับผมครับผม
ชอบมากเลยชอบ
ผมซื้อเองเลยหัดเอง ไม่มีอาจารย์สอน
ยังอยู่ไหมกล้องอันนั้น
ไม่ใช่แซกโซโฟน
อ๋อ
ไม่ใช่พูดถึงกล้อง
อ๋อ
โธ่ เนี่ยพูดเอาเรางงกันนะเนี่ย
พี่งงไหมเดี๋ยว
งง
ผมกำลังพูดถึงเรื่องแซกนึกว่าถามเรื่องแซก
อ้าวเหรอ
อ๋อ เปล่าเรื่องแซกนี่ก็หันไปเรื่องกล้องอ่ะว่า
อย่าถือสานะครับ80แล้วก็มีวนเวียนมั่ง บางทีก็ลืม
ไม่ว่าพอดอกนะกำลังคิดว่า
ไม่
ครับ
เราใช่ไหมเราคงสื่อสารไม่ดี
เอาเรื่องแซกจบไปเป็นนัก
มี
ครับเป็นดนตรีเป่าแซก
ดนตรีเป่าแซกซื้อแซกเองนี่มาถึงสนใจถ่ายรูปชอบแล้วซื้อกล้องตัวเองไหม
ครับ ครับซื้อเองครับ
อันแรกเลยเป็นไง
แพงไหมอันแรก จำไม่ได้นะ
ประมาณสัก10,000 กว่าบาทอะ
แพงมากนะ
ครับแพงมาก
เฮ้ย 10,000 กว่าบาท
10,000 กว่าบาทตอน
สมัยก่อนนั้นน่ะ
ไหน
สมัยก่อนผมอยู่วงเพลินพรมแดนจะได้ค่าตัววันละ120
10,000 กว่าบาทกล้าซื้อเนี่ยนะ
โอ้โหเก็บ
ครับ
มันชอบอะไรขนาดนั้นน่ะ
โอ้เพราะชอบไงรักไงรักไง
ก็เรามันจิตใจมันมาจากนู่นนะแล้วผมก็เล่นกล้องมาเรื่อย
หรอ หรอ
มีกล้องใครวางแล้วผมก็หยิบถ่ายตลอด
เล่นเขาจนของเขาพัง
เหรอ
ขอครับ
ไปกันหมด
ไม่รู้ว่าขอถ่าย
ไม่รู้
เหรอ
แล้วตอนนี้เป็นสีแล้วนะพี่ดม
มา เมื่อก่อนเดี๋ยวนี้เป็นสีแล้วตัวนี้ก็เป็นสีแล้ว
ที่อยู่วงเพลงพรมแดนซื้อใหม่เนี่ย
นะซื้อใหม่เป็นสีแล้วเป็นสีเป็นม้วนฟิล์มนะ
อันแรกของตัวเองเนี่ยเป็นใหม่แล้วนะ
อ่าอ่าอ่า
เป็นม้วนฟิล์มเป็นสีแล้ว
อ่าวันนี้เอามาให้ดู
ยังอยู่ไหมยังอยู่ไหม
นี่ฮะ
อันไหนอันไหน
ตัวนี้ตัวนี้ครับนี่
อันนี้ถือว่าเป็นตัวแรกไหมฮะ
ตัวแรกในชีวิตเลยครับ
ราคาประมาณ
ราคาประมาณ 10,000 กว่าบาท
หมื่นกว่าบาทนี่เมื่อกี้
โอ
แต่ผมซื้อ้ต่อขอซื้อมาแค่ 7,000
อ๋อ
อ๋อ
ราคาเต็มมันอ่ะ
เราจ่ายวัน 7,000ซื้อ
จ่ายไป
ซื้อมือสองมือส
ต่อเขา
7,000 มือสอง
อง
ซื้อมือ
มือสองมือ
ครับ
สอง
แล้วก็
สอง
เดี๋ยวนี้ถ่ายได้ไหมฮะตอนนี้
อันนี้ไม่ได้ไอ้แจ๊บทำตกน้ำ
อ่ะ
แล้วผมก็เก็บไว้ไงมันเป็นตัวแรกของเราอะ
แจ๊ด
พี่ดมใช้ไปกินนานไหมเนี่ยกว่าพี่แจ๊คที่จะทำตกน้ำเสียไปเนี่ยนี่มันเปิดงี้
ก็ตอนที่มันยังไม่เกิดใช้มาประมาณ
โอ้โห มันยังไม่เกิดอีกเหรอ
ก่อนตาแจ๊ดเกิดอีกอ่ะ
ก่อนแจ๊บเกิดสัก10 ปีได้มั้ง
โอ
โอ้โหหนั
้
เหรอ
กนะเนี่ยของโบราณเขา
ครับ
โอ้หนัก
หนัก
หนักนะ
ใช่ไหมฮะ
มากสมัยก่อนมันเหล็กทั้งรุ่นเลยอ่ะ
เขาแบบโครงสร้างเขาแบบเหล็กอะ
โอ้
ใช้เหล็กเลย
อันนี้แคนนอน
แขน
เนี่ยแค่นั้น FT ตัวนี้
โอ้โหตั้งแต่โอ้
รุ่น FT
นี่ก็มี เปลี่ยนเลนเปลี่ยนเลน
มี ไอ้นี่
สมัยก่อนกล้อง
ตัวนี้เป็นตัวตั้งเวลาถ่าย
อ๋อมีตั้งเวลาด้วย
นี่
แล้วพอตั้งแล้วก็เดินไปไงแล้วไปนั่งไง
อ๋อแล้วก็แอคท่าไป
แล้วก็ตั้งไว้แล้ว
อันนี้
เท
ยังต้องปรับโฟกัสอยู่ต้องปรับด้วยมืออันนี้ต้องปรับด้วยมือ
เดี๋ยวใช้ ต้องปรับด้วยเมนวลไม่มี
อ๋อ
อันนี้ปรับด้วยมือ
อัตโนมัตินะไม่มีออโต้
อ๋อ
ครับ
โอ้เดี๋ยวนี้สบายจะตายกล้องโทรศัพท์มา
แล้วก็เปิดฝามาปั๊บก็วางฟิล์มแล้วก็ดึงเลื่อนไป
แล้วก็ต้อง
อ๋อ
เราก็ค่อยศึกษาถามคนนู้นมั่งคนนี้มั่งตั้งแสงยังไงตั้งโฟกัสยังไง
ค่อยๆเข้าไป
ค่ะอ๋อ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 
ค่อยๆ เรื่อยๆจนกระทั่ง
แล้วพัฒนาไปถึงไหนครับพี่ดม
พัฒนาตอนนี้ ถ่ายชัดลึกชัดตื้นได้แล้วไง
อะไรนะ
ฮะ
ชัดลึกชัดตื้น
แปลว่าอะไรไง
เดี๋ยวคือ ปรับไอ้ตัว F ของมันน่ะ
อ๋อเขาเรียกชัดลึกชัดตื้น
ค่า F ชัดลึกชัดตื้น
โอ
คือชัดลึกก็หมายว่าให้ไปชัดข้างหลัง
้
แต่ชัตเตอร์เอามาชัดข้างหน้าแล้วข้างหลังเบลอ
อ๋
อ๋อ
หน้าชัดหลังเบลออย่างเงี้ย
อ
แสดงว่าจากวันนั้นถึงวันนี้ที่มีกล้องตัวแรกจนบัดนี้พ่อดมก็ยัง
ผมยังเล่นอยู่
อ๋อ auto focus
แต่อันนี้เปลี่ยนเลนได้นะฮะ
อันไหนฮะ
อ๋
นี่เลน
อันนี้เหรอ
อ
สำหรับถ่ายวิวหรือถ่ายอะไร
เนี่ยเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม คุณจะมาบอกกล้องแบบ
อ๋อ
เนี่ย
ปัญญาอ่อนไม่ใช่นะครับ
ปัญญาอ่อนไม่ได้
อันนี้ปัญญาอ่อนใช้ไม่ได้ครับโอ้ย
โอ้ย เดี๋ยวก็เป็นตาแจ๊ดสอง
โอ้ยโอ้ยอันนี้ลง
<laughs> หนักไหม
พื้นมันแตกเลยมันไม่เหลือหล่นน้ำแล้วโอ้โห
อ๋อ
นี่ครับมันเปลี่ยนเลนได้
พ่อดมชอบ
3 เลน
ถ่ายประเภทไหนถ่ายรูปประเภทไหนบางคนเขาแล้วแต่
อยากรู้จัง
อ๋อ
รูปคน
คนสัตว์สิ่งของ
รูปคนรูปสัตว์รูปวิวรูปดอกไม้
มันมี รูปคนรูปสัตว์รูป
วิวดอกไม
ดอกไม้วิว
้อะไรอย่างเงี้ย
ส่วนมากผมจะชอบถ่ายตอนพระอาทิตย์ตกดิน
อื
กับ
ม
ตอนที่จะขึ้น
นี
แล้วก็
่เหรอ
มองเห็นเมฆหมอกแล้วก็
อ๋อ
ศิลปะ
ศิลปะ
เหรอ
อ่า อุทัยและอัสดง
ครับ
ตอนอุทัยและอัสดง
แล้วยิ่งมียอดเจดีย์ขึ้นมาถ่ายเจดีย์ผ่านไป
อ๋อ
อื
ครับ
ม
จนบัดนี้ก็ยังถ่ายอยู่
ยังถ่ายอยู่ครับ
ได้อะไรจากการถ่ายรูปบ้างคะ
ก็ได้ความสนุกฮะ
ได้รูปไหมได้รูปไหม
สนุก
ได้รูป
เดี๋ยวนี้อยากรู้ว่าเขารูปเขาไปอัดยังอัดอยู่ไหม
เขาปริ้นเอาเองนะเดี๋ยวนี้ปริ้นเอาแล้ว
แต่มันไม่เหมือนไม่คลาสสิกเหมือนสมัยก่อนเนาะ
อะไร
เขาใช้ปริ้นเอา
อ๋อเข้าคอมพิวเตอร์แล้วปริ้นออกมา
เข้าคอมแล้วปริ้นออก
ดูไม่ดี
ไม่
มาเลย
อ่ะไม่ดูเป็นอัลบั้ม
แล้วคุณภาพไม่ดีใช่ไหมพี่ดม
ครับสู้เก่าไม่ได้
ไม่ดี
เพราะว่าอยู่ไปปีสองปีอะไรเนี่ยขนาดไม่โดนแสงนะมัน
ดูเก่าไม่ได้
ครับ
ก็ค่อยๆหายไปนะ
เนอะไม่สวย
มันจางอ่ะ
ถ้ารูปสมัยเก่า
หรอ
มันจาง
มันจะใช้ล้างด้วย
ใช่ใช่แบบ
อยู่แบบ
น้ำยา
นั้นอ่ะ
นะขนาดเป็นแบบขาวดำหรือซีเปียแต่โบราณมันยังอยู่ถึงเดี๋ยวนี้
ยังอยู่ยังอยู่
ครับ
แต่รูปอย่างที่สมัยใหม่ที่บอกว่าเข้าไปอะไรอัดเอาเองอะไรเงี้ยผมว่าปีสองปีก็จาง
อืม
เดี๋ยวนี้ผมก็
ไม่ดี
ขี้เกียจจะมานั่งอัดมาอะไรแล้วผมใส่เข้ายิงเข้าคอมอย่างเดียว
เก็บไว้ในคอม
เก็บไว้ในคอม
แล้ว ที่ได้ยินมาก็คือว่าเล่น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 แล้วเคยเอาจริงเอาจังยึดเป็นอาชีพหาสตุ้งสตังอะไรอย่างนี้ไหมครับ
ผมไม่เคยได้สตังค์จากพวกนี้เลยนะ
อ๋อไม่เคยได้สตังค์
เดี๋ยวมีจะไปช่วย
ครับผม
ทั้งงานบวชงานศพงานบุญ
อ๋อไปถ่ายให้เขาเหมือนกัน
ผมไปถ่ายเขา
ถ่ายแล้วก็เอามาให้เขา
อ๋อเนี่ยได้ใช้ความรักตรงนี้
แล้ว อย่างนี้พี่ดมไปถ่ายแล้วเอารูปมาให้เขาไงไปอัดเหรอ
ใส่แผ่นไปให้เลยครับ
อ๋อใส่ซีดีไป
อ๋อ
ใส่ซีดีไปให้ไลฟ์ใส่
เห็นไหมทันสมัยด้วยทันสมัยด้วย
ซีดีไปให้เลย
อ๋อ
นี่ พูดกันไปแล้ว
มันทันสมัยแต่ว่ามันไม่คลาสสิกเหมือนเมื่อ
มันไม่ได้อารมณ์เหมือนเมื่อ
มัน
ก่อนนะ
ก่อนครับ
ไม่คลาสสิ
มันไม่ได้
คลาสสิก
กไม่คลาสสิก
อารมณ์นะ
รูปมันจะไม่ได้อย่างเก่า
นึกถึงอัลบั้มสมัยโบราณไหมที่เป็นกระดาษดำๆอ่ะ
ไม่มีแล้ว
ฮะ
ใช่
แล้วเราต้องไปซื้อแบบไอ้ตัวหัวมุมมาแล้วทากาวแป้งเปียกด้วยนะสมัยก่อนนะ
ใช้แป้งเปียกครับ
แล้วก็มาแปะแปะแล้วเราต้องวัดก่อนนะเอารูปมาดู
ตาย อู้นี่มันนานมากแล้วนะเนี่ย
แปะห่างไปมันเสียบไม่เข้าวะ
นี่มันนานมากแล้วนะ
ไม่ผมว่ามันแป๊บๆนี่เองแล้วที่ผ่านมา
ไม่นานมากแล้วของตั้งก็ใส่ไปในเล่มแล้วโอ้โหพี่หนิง
ใช่ใช่
เราคุยกันสองคนเลยพี่ดม แล้วหัวมุมมาเนี่ยนะ
ของตั้งได้ใส่ไปในเล่มแล้ว
ใส่หัวมุมแล้วก็ยัดเข้าไป
มันต้องวัดก่อนนะแล้วก็เล็งให้ดีนะถึงจะทากาวพอทากาวมันแกะไม่ได้แล้วกระดาษมันจะขาดตาม
เหรอ ไว้เกิดไม่ทัน
อันนี้เขาเล่าให้ฟังมาก็มาเล่าให้ต่อ
เอาช่วงหน้า
น่ะมันได้อารมณ์
ครับ
มาดูภาพถ่ายไหม
มีเหรอ
ลองดูรูปถ่ายแล้วฝีมือผลงานของพ่อดมมาดู
ถามเหรอ ถามจริงเหรอ
<laughs> ก็แบบ
สิ่งที่ชอบเดี๋ยวมาอวดกันหน่อย
ผมยังไม่พอใจลูกผมเองเลย
นี่ลองดูหน่อย
นั่นไงพี่ดม
แต่ก็เอามาให้ดูว่า
นะ
ต้องมาให้ดูไม่ใช่รูปตลกนะนี่เป็นรูปฝีมือนะอย่าเอารูปตลกตลกมาให้ดูไม่เอา
ผมได้ถ่าย ครับ ฝีมือครับ ฮะ
น
นะ
แล้วก็
ะ
ผมก็ถ่ายรูปผมตอนที่ไอ้แจ๊สยังเดินได้อยู่
ถ้าหากเอารูปตลกตลกมันไม่สวยนะเดี๋ยวไม่ทำ
ตั้งแต่เกิดก็มีแต่นี้ตอนนี้ผมยากจนนะย้ายบ้านบ่อย
หายบ้าง
เช่าบ้านไม่ให้ค่าเช่าบ้านเขาไล่ออก
หายบ้าง
โอ้
เดี๋ยวมาดูผลงานของพ่อดมช่วงหน้านะสัก
โหสงสารสงสาร
ครับครับ
ครู่เอาเดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันค่ะ
ถ้าไม่ดีไม่ทำเส้นใหญ่ผัดซีอิ๊วให้กินหรอก
นี่
ครับ
คุยเพลินเมืองไทย